ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาเก็บตก2ตัวล่างของรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้ให้ท่านได้รับชมกัน ก่อนอื่นคำเตือนคลิปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาคำนวณสูตร2ตัวล่างของรัฐบาล ให้ท่านได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับเราจะคำนวณเราก็จะต้องมาชี้แจงให้ท่านได้เข้าใจกันก่อนว่าการคำนวณนั้น เราก็ได้นำ2สูตรมาจับรวมกัน สูตรที่1นะครับตัวนำของเราก็คือ เลข7นะครับสูตรที่2ตัวนำของเราก็คือเลข2สำหรับตัวนำนี่เราจะบวกทุกครั้งนะครับ ของสูตรของเรานะครับ เราก็มาดูซิว่าตัวไหนมีกี่ขีดอย่างเลข2นี่มี1ขีดเราก็เอามาบวก เลข6นี่มี3ขีดเราก็เอา3มาคูณนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับท่านที่ชอบ ในด้าน2ตัวล่างของรัฐบาลนะครับเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับเราก็มาดู เลข2เลข0เลข3เลข1นี่นะครับมีอย่างละขีดเราก็ยกเอามาบวกนะครับ เลข6นี่มี3ขีดเราก็ยกเลข6มาคูณด้วย3ก่อนจะบวกเรามาคูณกันก่อน3คูณ6นะครับ3 6 18เราก็ได้เลข8แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนำนะครับตัวนำเลข7สูตรที่1นะครับเอามาบวก7บวก1บวก8บวก3บวก0บวก2เท่ากับ21นะครับ เราก็ได้แล้วสูตรที่1คือเลข1นะครับ เรามาหาสูตรที่2นะครับสูตรที่2เรามาดู เลข2เลข6เลข0เลข5เลข6มีอย่างละขีดเราก็นำเอามาบวกนะครับ ตัวนำของเราในสูตรที่2นี่ก็คือเลข2เราก็จะมาบวกทุกครั้งนะครับ เราก็มาบวกกันเลย2บวก6บวก5บวก0บวก6บวก2เท่ากับ21เราก็ได้แล้วสูตรที่1คือ เลข1สูตรที่2ก็คือเลข1เรามาจับรวมกันก็เป็น11นะครับ11นี่ในงวดประจำวันที่31นะครับ31ของเดือน กรกฎาคมนะครับก็ออก2ตัวท้ายนะครับ2ตัวล่าง11นะครับ ก็ตามที่เราคำนวณนี่เช่นเคยนะครับ เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับในงวด ประจำวันที่31นี่นะครับ31ที่เลยไปแล้ว31กรกฎาคมนะครับ31กรกฎาคมเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูเลข1เลข3เลข3เลข5เลข1เลข3เลข5เลข2นี่มีอย่างละขีดเราก็ยกออกมาตั้งบวก เลข6นี่มี3ขีดเราก็ยกเลข6มาคูณด้วย3ก่อนจะบวกเราก็มาคูณกันก่อนนะครับ3คูณ6นะครับ3 6 18เราก็ได้เลข8แล้วหลังจากนั้นตัวนำของเรา เลข7นะครับสูตรที่1เราก็เอาเลข7มาบวก7บวก2บวก8บวก5บวก3บวก1เท่ากับ26สูตรที่1เราได้แล้วเลข6เรามาหาสูตรที่2กันต่อ สูตรที่2เรามาดูเลข1เลข1เลข3เลข4เลข6มีอย่างละขีดนะครับเราก็ยกเอามาบวกนะครับมาบวกตัวนำของเราสูตรที่2ก็คือ เลข2หลังจากนั้นเราก็มาบวก2บวก6บวก4บวก3บวก1บวก1เท่ากับ17เท่ากับ17เรามาจับรวมกันสูตรที่1คือเลข6สูตรที่2คือเลข7มาจับรวมกันก็เป็น67นะครับ67เราก็มาดู ว่าในงวดประจำวันที่16สิงหานะครับ16สิงหานี่จะมีไหม2ตัวล่าง ของรัฐบาล นี่นะครับมีนะครับ67นี่นะครับ67ตามที่เราคำนวณเข้าไว้เมื่อกี้นี่นะครับนี่นะครับ67เนี่ยนะ หลังจากนั้นเราก็มาคำนวณกันต่อในวันที่16นะครับ16สิงหาคมนะครับเราก็มาดู เลข7เลข2เลข8เลข4เนี่ยนะครับมีอย่างละขีด เราก็นำเอามาตั้งบวกนะครับหลังจากนั้นเลข7ตัวนี้นะครับมี3ขีดเราก็ยกเลข7มาคูณด้วย3ก่อนจะบวกเรามาคูณก่อนนะครับ3คูณ7นะครับ3 7 21นะครับเราก็ได้เลข1หลังจากนั้นเราก็ตัวนำเลข7มาบวกนะครับ7บวก4บวก1บวก8บวก2บวก7เท่ากับ29นะครับ เราก็ได้แล้วเลข9นะครับหลังจากนั้นเรามาหาสูตรที่2สูตรที่2เรามาดู เลข7เลข6เลข2เลข7เลข7เนี่ยนะครับมีอย่างละขีดนะครับ เราก็นำเอามาบวกนะครับ ก่อนจะบวกเราก็เอาตัวนำนี่ก่อนนะครับเลข2นี่นะครับมาบวก2บวก7บวก7บวก2บวก6บวก7เท่ากับ31 31เรามาจับรวมกันเราก็ได้เลข9เลข1นะครับมาจับรวมก็เป็น91นะครับเป็น91เราก็มาดูซิว่าในงวดประจำวันที่1 กันยายนนะครับ1กันยายนเนี่ยนะครับหวยก็ออกมีไหมครับ91มีครับนี่นะครับ91ตามที่เราคำนวณนะครับเราคำนวณก็ได้91นะครับ เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับในงวดประจำวันที่1กันยายน ดูซิว่าวันที่16กันยายนจะได้เลขอะไรเรามาคำนวณก่อน เราก็มาเอาเลข1เลข8เลข7เลข9เนี่ยนะครับมาบวกนะครับมาตั้งบวก และเลข1นี่มี3ขีด เราก็ยกเลข1มาคูณด้วย3นะครับก่อนจะบวกเรามาคูณก่อน3คูณ1ครับ3 1 3เราก็ได้เลข3หลังจากนั้นตัวนำเลข7เราก็เอามาบวก7บวก9บวก3บวก7บวก8บวก1เท่ากับ35เราก็ได้เลข5นะครับ เราก็เอาแต่เลข5หลังจากนั้นเรามาดูสูตรที่2สูตรที่2นี่เลข1เลข9เลข8เลข4เลข1มีอย่างละขีดเราก็ยกออกมาบวกตัวนำของเราก็คือเลข2นะครับ เราก็มาบวกก่อนนะครับ2บวก1บวก4บวก8บวก9บวก1เท่ากับ25นะครับ เท่ากับ25มาจับรวมก็เป็น55นะครับสูตรที่1ได้5สูตรที่2ก็ได้5เราก็มาดูนะครับในงวด ประจำวันที่16นะครับ16กันยายนนี้ จะมีมาไหมนะครับ ล่าง2ตัวนะครับของรัฐบาล55นะครับ อันนี้เราเผื่อไว้นะครับเรากันเขาไว้นะครับ เรากัน ก็คือ ตัวรองนะครับก็คือ25นะครับ25ให้ท่านทิ้งไว้นะครับนะ25นี่ให้ติดไว้นะครับแต่ตัวเต็งของเราคือ55ตัวรองก็คือ25ครับ ก็ขอฝากเขาไว้นะครับถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นที่พอใจของท่านผู้ฟังผู้ชมแล้ว ถ้าหากว่าท่านพอใจก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่านได้รับชมกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดี